นั่นเลยครับ ใช่ไหม เนี่ยค่อยๆตั้งเอาขาแบบนี้เลยครับ นี่ โคตรจังสวยมาก และจรวดเนี่ยมันก็บินมา ผมไม่นั่งคน
มี ชวนชมสายพันธุ์บิ๊กเอฟนเรศวร ทั้งหมดสามต้นด้วยกัน ในวันนี้ที่ทีวีชวนชมจะทำการขาย
อืม
ระบาย ให้พี่น้องของเพื่อนที่สนใจกัน รุ่นนี้จะ
โอ้หนูขอนั่งด้วย
โตขึ้น มามากกว่า
ขอนั่งด้วย
รุ่นเมื่อวานนี้นะครับ
ขอนั่งด้วย
เดี๋ยวพ่อไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อขายอันนี้ มันมันแคบลูกนั่งไม่ได้ คุณลูกชายก็อยากจะมาช่วยพ่อขายไม่เป็นไรหนูไปเล่นตรงนู้นก่อนไปพ่อแสงแสงมันจะไม่พออ่ะนะครับเดี๋ยวแสงจะไม่พอแสงจะหมดซะก่อน มาดูต้นแรกนี้เลยนะครับต้นนี้ กิ่งก้านเรียกได้ว่ามาดีทีเดียวนะครับพุ่มของเขาเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบ สามเหลี่ยมนะฮะเป็นพุ่มที่มีความสวยงามมากขนาดลำต้นนี่ก็ เกินขวด เครื่องดื่มชูกำลังไปละนะครับต้นนี้เราขายที่ราคา สองร้อยบาทรวมค่าส่งนะครับ อ่ะทีนี้มาดูต้นที่สอง สายพันธุ์เดียวกันนะครับก็คือสายพันธุ์ บิ๊กเอฟ นเรศวรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้ามาดูใกล้ๆนะครับอ่าเข้ามาดูใกล้ๆนิดนะ นะ ก็จะเห็น แสงก็จะหมดอ่าเนี่ยนะครับกิ่งก้านการแตกกิ่งก้านสาขาของเขานะครับจะเห็นได้ว่า แตกออกมาโดยรอบแล้วก็แตกออกมาทุก ชั้นกิ่งแล้ว ต้นนี้ขนาดก็พอๆกับต้นแรกนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะโตกว่าไอ้ต้นเมื่อกี้นะฮะ ต้นนี้เราขายที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมค่าส่งนะครับสำหรับต้นนี้ อ่ะทีนี้มาถึงต้นสุดท้ายครับ สำหรับวันนี้ ต้นนี้ที่จริงแล้วเนี่ยฮะพุ่มของเขาเนี่ยมาดีเลยเพียงแต่ว่ามีตำหนินิดเดียวเท่านั้นก็คือเนี่ยแหละครับ มันจะมีรอยบุ๋มตรงลำต้นของเขา จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ รอยบุ๋มนี่ก็จะหายไป และความที่ว่าเขามีรอยบุ๋มนี่แหละครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องลดราคาลงมาตอนแรกผมกล่าวว่า ผมจะขายสองร้อยนะครับเพราะว่า กิ่งของเขาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่ามาเป็นคู่ด้วยกิ่งสวยงามนะครับการแตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยดูดิครับเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยนะครับกิ่งของเขามาเป็นคู่เลย เนี่ยฮะกิ่งมาเป็นคู่ทีเดียวสวยเลยเหมือนง่ามยางหนังสติ๊กอะเหมือนตัววีกิ่งสวยทีเดียว เนี่ยนะฮะ กิ่งเนี่ยมาโดยรอบ
และต้น
มีตำหนินิดเดียวซะก็คือรอยบุ๋มอ๋อ
ที่
จะเอาต้นกะเพรามาขายด้วยเหรอครับ อ๋อนี่เป็นกะเพราครับเขาปลูก แผ่นดินปลูกเองนะครับเนี่ยโตแล้วกะเพราเดี๋ยวกะเพราไว้วันหลังเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขายลูกวันนี้ให้พ่อขายชมก่อนอ่า อ่ะ
หนูก็
ต้นนี้
เห็นก็มีชมชมมา
นะครับต้นนี้ก็ขาย นะ
เห็นนั้นก็มีชมชมอยู่
อ่า ต้นนี้ก็ขายที่ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมค่าส่งนะครับ พี่น้องของเพื่อนท่านไหนอยากจะได้ต้นไหนก็
เฮ้ยอยู่ต้นไม้ไม่จะหล่น
โทรมาได้นะครับที่หมายเลข
ไม่กดไปนะ
ศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ผมขอ อนุญาตที่จะให้ท่านที่เคลียร์ออเดอร์จบแล้วนะครับหมายความว่าโอนเงินเสร็จสรรพคนท่านนั้นก็จะได้ไป บางท่านเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นท่านเอ่อท่านใหม่นะฮะเป็นลูกค้าใหม่ไม่เคยซื้อกับผมเนี่ยนะครับ มีหลายท่านทีเดียว ทักมาแล้วก็เสร็จสรรพแล้วพอไปถึงขั้นตอนที่จะโอนสตุ้งสตางค์เนี่ยนะครับท่านก็หายไปมันก็ทำให้ผมเนี่ยขาดโอกาสกับคนอื่นที่เขาทักมานะครับเพราะฉะนั้นก็เอาอย่างนี้นะฮะว่าขออนุญาตที่จะ ให้สำหรับท่านที่เคลียร์ออเดอร์ เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วไหนๆเอากะเพรามาให้พี่น้องผมเพื่อดูหน่อยดิ โอ้อันนี้แผ่นดินปลูกเองเลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอ้แล้วกินได้ป่ะกะเพราเนี่ยกินได้
กินไม่ได้
เอากินไม่ได้ได้ไงกะเพราเป็นผักกินได้สิ เราต้องปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเข้าใจป่ะ
ใช่
ยกเว้นชวนชมกินไม่ได้ขมมาก <laughs> นะอันนี้มันเป็นกะเพรามันเป็นผักกินได้ครับ
อ่า
อ่าอ่า อ่ะ ขอบคุณ ลุงป้านะอาซื้อชวนชมเหรอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับถ้าท่านใดที่มีไลน์ผมก็ทักไปทางไลน์
ที่หนูอันนี้เป็นต้น นะเป็นต้น